มันเกิดขึ้นเพราะว่า เราเนี่ยเห็น ถึงเรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรง ซึ่งในสังคมอ่ะยังไม่ได้เข้าใจ เพียงพอ นะครับ สังคมตอนนี้โดยทั่วไปนะเราพูดทั่วไปเนี่ยก็ มองถึงเรื่อง ชั้นตาที่สวยงามดวงตาที่สวยงามแต่จริงๆเนี่ยในดวงตาเหล่านี้มันมีเรื่องกล้ามเนื้ออ่อนแรงแฝงอยู่ ที่มองไม่เห็น บางคน คิดว่าตาไม่เท่ากัน ก็อาจจะเป็นเพราะว่า เนื่องจาก อะไรก็แล้วแต่อาจจะกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงข้างเดียวแต่ปรากฏว่าเรามาตรวจจริงๆมันเป็นสองข้าง แล้วก็ ไอ้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยมันมีผล มากขึ้นเรื่อยๆเพราะว่า ตอนนี้สังคมเนี่ย ก็ให้น้ำหนักในเรื่องของบุคลิกภาพ นะฮะแล้วก็มีการพัฒนาทุกๆด้าน นอกจากความสามารถแล้วในเรื่องของ บุคลิกภาพ แต่ดวงตาเนี่ยมันเป็นที่สะท้อน ดวงตาเหมือนดวงใจอ่ะ คือตาคุณเนี่ยจริงๆที่น้องเขาสัมภาษณ์อยู่อ่ะก็คิดว่าคนเนี้ย เป็นคนหยิ่งฟังเมื่อกี้ไหม แต่ปรากฏว่าเขาไม่ได้หยิ่งเขาเป็นอย่างนั้นนะเพราะว่าดวงตาเป็นอย่างนั้น แล้วเขาก็ไม่กล้ามองคนอื่นด้วย เนี่ยเราอยากให้สังคมรับรู้ อย่างต่ำก็เป็นการให้สังคมรับรู้ว่าเป็นการให้ความรู้สังคมว่าที่เขามองคุณเนี่ยมองแบบนี้เพราะว่ามันมีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแฝงอยู่ คุณจะได้ไม่มีความรู้สึกที่เป็นเนกาทีฟว่าแบบมีคนหนึ่งที่บอกว่าเฮ้ย นายมาทักทายบอกว่าเฮ้ยง่วงนอนเหรอ บางคนก็บอกว่าเฮ้ยนี่มันตอนเช้านะคุณทำงานไม่ใช่มาที่นอนนะแต่จริงๆอ่ะเขาไม่ได้ง่วงนอนไม่ได้ทำเขาทำงานได้ แต่นายพอไปเห็นก็ไปสรุปเอาว่าไอ้ง่วงนอน มัน ก็กดดันนะ เขา มีอะไรหลายอย่างที่เห็นแบบนี้ นะครับ แบบเมื่อกี้เราฟังจาก VTR เรารู้แล้วมันมีเรื่องแฝงเบื้องหลังของคนที่มีเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเนี่ยเราจะได้มาช่วยอย่างต่ำให้ความรู้ แล้วเราก็มาช่วยแก้ไข แล้วแสดงผลว่ามันแก้ได้ ไม่ยากหรือบางคนยากก็อาจจะแก้2 ครั้ง3 ครั้งหรือแม้กระทั่ง4 ครั้งนะครับ อันเนี้ยมันเป็นการ ช่วยสังคมอันหนึ่งในเรื่องขององค์ความรู้ แล้วอันเนี้ยเราก็เริ่มโปรเจกต์นี้ นะครับเพราะว่าในทีมงาน ทั้งอาจารย์หมอและทีมงานเจ้าหน้าที่เราเห็นว่าควรจะนำสิ่งเหล่านี้มานำเสนอ นะครับเพื่อให้คนอื่นได้เห็นโดยทั่วไป นะฮะแล้ว ผมคิดว่าความเข้าใจ ของคนที่เห็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงเนี่ยจะได้ช่วยแนะนำด้วย ไม่ใช่ไป บูลลี่ หรือเข้าใจผิดว่าเฮ้ยเขายิงเขา แบบ ขี้เกียจง่วงนอนหรือเขา เป็นคนแบบตาไอ้มันแสดงอารมณ์นะครับตอนนี้มันผมเห็นว่าเอ้ย มันสำคัญผมก็เลยเห็นด้วยกับทีมงานแล้วอาจารย์ก็ยินดีอยากช่วยนะฮะอาจารย์ท่านก็ทำงานมาเยอะ ประสบการณ์เยอะเราก็เลย พูดง่ายๆระดมสรรพกำลังเพื่อที่จะทำสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นสิ่งดีกับสังคมด้วยนะครับ
จริงๆแล้วเยอะพอสมควรนะคะแต่ว่า เยอะจนแสดงอาการจนมีปัญหากับชีวิตประจำวันและการทำงานก็คือแค่ส่วนหนึ่ง จริงๆตัวคนไข้ก็จะรู้ตัวแหละค่ะเพราะว่าคนรอบข้างก็จะบอกด้วยส่วนหนึ่งแล้วอย่างอาการของตัวเองเราก็จะเริ่มสังเกตตัวเองอะค่ะว่าเออถ่ายรูปแล้วทำไมมันไม่เท่ากันหรือว่ามองอะไรทำไมไม่ชัดดูอะไรก็ไม่ทันคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็บุคลิกก็เปลี่ยนอาจจะต้องแบบเงยหน้าช่วยหรือคิ้วสูงต่ำไม่เท่ากันคือพวกเนี้ยเราส่องกระจกเราเห็นตัวเองอยู่แล้วแล้วยิ่งคนสมัยนี้อะคือการถ่ายรูปเป็นเรื่องปกติ ถ้าเป็นโรคที่แก้ไขด้วยการผ่าตัดได้น่ะค่ะก็คือการผ่าตัดเนี่ยมันมีหลายวิธีมันมีทั้งยากทั้งยากมากยากปานกลางอะไรเงี้ยค่ะคือไม่มีอะไรง่ายนะคะเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยคือมันไม่มีสูตรสำเร็จสำหรับแต่ละคนเพราะฉะนั้นเราดูคนไข้เป็นคนๆ
การผ่าตัดแก้ไขเปลือกกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงนะครับก็ มีหลายระดับนะครับถ้าระดับ เบื้องต้นเนี่ยเราสามารถที่จะ ผ่าตัดทำตาสองชั้นแล้วก็แก้กล้ามเนื้อตาไปด้วยกันในคราวเดียวได้เลยนะครับหรือว่าถ้าเกิดเป็นเยอะเนี่ยเราอาจจะต้องใช้ กล้ามเนื้อคิ้วในการช่วยนะครับถ้าไม่รักษาอาจจะทำให้เกิดอาการภาวะตาขี้เกียจได้นะครับในเด็กนะครับแล้วก็ถ้าปิดมากๆก็อาจจะทำให้การมองเห็นข้างนั้นเนี่ยเสียไปเลยได้ครับ
ผ่าตัดมาด้วย
ใช่ครับคุณหมอเป็นเอกเป็นผู้ผ่าตัดครับก็ผมอย่างผมเองก็คือตอนแรกเดินเข้ามาเนี่ยคือแค่ตาซ้ายกับตาขวาไม่เท่ากันก็เลยมาเอ๊ะที่เมโกะเขามีชื่อเสียงมานาน 40 ปีแล้ว ดังนั้นเนี่ยผมเชื่อมั่นในแบรนด์นี้แน่นอนอยู่แล้วครับ แล้วก็ที่สำคัญครับ พอก้าวเข้ามาอ้าวเราเพิ่งรู้ตัวว่าเราเป็นโรคกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงด้วยนะ คุณหมอก็เลยบอกว่าเนี่ยบิ๊กเป็นนะ ดังนั้นนะคุณหมอก็จะแก้ในส่วนนี้ให้ด้วย ในเรื่องของการแบบตอนผ่าตัดที่แบบทำตาสองชั้นให้เท่ากันแล้ว ยังแก้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเข้าไปด้วย ถูกต้องนะครับ เราอยู่ที่โรงพยาบาลแป๊บเดียวเองนะครับ คุณหมอไม่นานครับไม่นานครับ แต่ว่าการแก้ไขปัญหาเนี่ยนานเลยหมายถึงว่าเรารู้สึกว่าเรา happy มากหลังจากที่เราออกไป ต่อให้เราจะมีแบบเขาเรียกว่ามีแผลเล็กๆน้อยๆซึ่งถามว่ามันระดับไหนไม่รู้สึกมากเลยครับ เรียกได้ว่าที่นี่นะครับ ด้านศัลยกรรมเขาก็เป็นอันดับต้นๆนะครับอะไรอย่างนี้ครับ
ของโยอาจจะไม่ถึงขั้นกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงค่ะแต่ว่าหนังหางตาตก ก็คือเป็นปัญหามาตั้งแต่แบบช่วงประมาณ2ปีอะค่ะที่รู้สึกว่าเวลาเราแต่งหน้าปุ๊บช่างแต่งหน้าใส่ขนตา พอถ่ายรูปมาจะเห็นเลยว่าขนตาด้านล่างมุบลงมันก็จะไปตามรูปตาของเราอะค่ะซึ่งตอนนั้นก็เลยเลือกตัดสินใจไปทำตา2ชั้นก่อนพอทำมาเนี่ยตาไม่เท่ากันก็เลยเป็นที่มาที่ทำให้มาเจอกับเมโกะอะค่ะพอมาปรึกษากับคุณหมอที่เมโกะว่าตอนนั้นคืออยากแก้ไขตาที่ไม่เท่ากันก่อนคุณหมอก็เลยบอกว่าจริงๆอะชั้นตา2ชั้นอะ มันไม่ใช่ปัญหาณเวลานี้นะแต่ว่าแบบแต่ปัญหาคือคิ้วเราตกมันก็ทำให้หางตาหนังตาเราตกไปด้วยเพราะฉะนั้นคุณหมอก็เลยเลือกวิธีที่จะใช้การกรีดใต้คิ้วอะค่ะเรียกว่า subbrow แล้วก็ดึงคือกรีดเอาหนังตาตรงนี้ออกไปแล้วก็ดึงไปเย็บเอาไว้ซึ่งแทบจะไม่เห็นรอยเลยค่ะว่ามีรอยขนาดไหนใช้เวลาทำแค่1ชั่วโมงเองแล้วก็ไม่ต้องพักฟื้นด้วยคือแปะพลาสเตอร์ออกมาก็ยังทำงานได้ปกติอะค่ะดีค่ะดีคือ1แต่งหน้าได้ง่ายขึ้นแล้วก็ บางครั้งคือถ้าเราไม่มีงานอะเป็นคนที่ไม่ชอบแต่งหน้าเลยแต่ว่าเราก็ติดขนตาแบบมีติดขนตาปลอมอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็หน้ามันก็จะดูแบบเหมือนคนแต่งหน้าอยู่ตลอดเวลาอยู่แล้วแต่พอทำตามาคราวนี้ก็รู้สึกว่าตื่นมาแล้วเฮ้ยมันสดใสขึ้นนะจริงๆตามันเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้แบบ เวลาเราพูดคุยกับใครอะมันเป็นจุดหนึ่งที่เป็นจุดแรกที่เราจะมองถัดมาก็จะเป็นจมูกถูกต้องไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยยูว่ามันค่อนข้างสำคัญที่เราจะออกไปแบบว่าพบปะกับผู้คนหรือว่าใช้ใบหน้าของเราในการทำงาน แล้วก็สร้างความมั่นใจให้กับตัวเราเองด้วย กับอาชีพโยอะมันค่อนข้างสำคัญ
ก็อยากจะฝากให้ ทางสังคมนะครับ ช่วย เข้าใจคนที่มีเรื่องกล้ามเนื้อตาอ่อนแรง ตาเขาเนี่ยที่คุณเห็นอยู่อ่ะมันไม่ได้สะท้อน ความรู้สึกเขานะ ความรู้สึกเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเขาไม่ได้ง่วงนอนหรือเขาไม่ได้มีอาการอะไรตามตาแต่เขามีโรคภายใต้ เบื้องหลังอยู่ฉะนั้นเวลาพวกเรามองตาใครเนี่ย ได้โปรด ถามนิดนึงว่า ตาเนี่ยเอ๊ะ ตามันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรเหรอ จะให้โอกาสเขาตอบบ้างนะฮะถ้าเขาตอบ ก็ช่วยแนะนำเขานะฮะก็ไม่ว่า ขอโทษนะ ที่ไหนก็ได้ครับที่เขามีความชำนาญ ก็ไปทำซะ นะครับ ก็ มันก็มีหลากหลายสถานที่แต่ว่าผมอยากให้ คนที่ไม่รู้กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงอย่าไปสรุป เมื่อเห็นดวงตาเขาคือตาคือหน้าต่างของดวงใจแต่มีข้อยกเว้น ถ้าหากเขามีกล้ามเนื้อตาอ่อนแรงแฝงอยู่ นั่นไม่ใช่หน้าต่างของดวงใจแล้วอ่ะ มันเป็นเรื่องของ กล้ามเนื้อตาอ่อนแรงเข้ามา ทำให้มันบิดเบี้ยวไป ผมก็ฝากแค่นี้แหละ